ดอก
เอาละ
ดอกตุ๊ด
เนี่ยดูมึงเล่นดิเฮียแม่ง
แบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นตุ๊ดเลย
ชง ชงยังไงเนี่ย
ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่หรอกแต่ตุ๊ดเลย ครับไอ้ตุน
นึกว่าขำไอ้ตุ๊ด
ไอ้ ไอ้ตูน
ไอ้เพียน
เฮียอะไร
<laughs> ยังไม่ได้ว่าอะไร
ไอสัตว์จะเรียกกูทำไม
ถ้าอ่านไปด้วยเล่นไปด้วยจะเป็นไรไปวะฮะ
เป็นไรอ่ะ
ก็บัง
เฟียสเป็นไร
บังเสียงเลยเว้ย
เฟียส
ฮะ
เป็นไรวะ
เป็นตุ๊ด ชงมาขนาดนี้แล้วไม่เล่นก็ไม่ได้
อ๋อมันน่าเล่น
เดี๋ยวกองกองขาวตัวหนึ่ง
เจ้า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 
โลหนึ่งโลหนึ่ง
แล้วสองโลเท่าไหร่
สองโลนี่ยี่สิบขีดเฮ้
เฮ้ยปืนลั่นกระสุนจะหมดยังวะ
กูหาตรงแห่เลยอย่างเดียว
เพื่อนวางนะไม่ได้แฟนพอนะ
แฟนพอพ่อแฟนพอ
อ้าวเพื่อนตายแจ็คแจ็คข้างบน heaven แจ็คแก้แล้ว
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย fake smoke แต่เป็นแฟดแต่ไม่ใช่กลับกลายเป็น smoke อีกทีนึง พูดเลยวะ
ไอ้เฟียสนี่แม่งมโนเก่งว่ะ
เออเพื่อนในมโนแม่งเยอะ
แต่กูว่ามึงเรื่องมโนด่ากูก็เยอะเหมือนกันนะ JEDDOO
ไม่มีอ่ะกูด่ามึงตรงๆไม่เคยมโนอ่ะ
ไม่ตรงไอสัตว์ตรงหน้ามึง
แจ็คมึงเช็ค
ซ้ายมือสุดซ้ายมือสุด ช่วยยิงหน่อยเออ
โนโคบ
มึงมึงเคาน์เตอร์
เออ
โอ
มันฟรีหรือ้เสียตังค์อะใจเย็นๆ
ฟรีฟรี
เอ้าเฮ้ย อยู่นี่ได้ไงวะ
อยู่ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
ทำไมมันให้ฟรียังไง
เมื่อกี้กูโดนมีดฟันอ่ะกู
ตายยังวะล้างน้ำ
ซ้ายขวา
ยังยังวิ่งออกมาแล้ว
เชียนี่
ไอ้โด้มึงทำอะไรคุยกับมันแป๊บหนึ่งด้วย
no scope ป่ะแจ็ค
ขวามือขวามือ
แบบ simple อ่ะสามร้อยหกสิบ
จัดไป
no scope ตรงนี้ป่ะ
จัดไปโอ้โหได้ฉากได้ใช่เลยเนี่ย
โอ้โหไอ้เฮียชิบ หาย
Double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the site. He's going to fall down again.
โอ้
What is this clutch from Simple?
ย
Are you serious? What is that?
เอาระเบิด เหี้ยเอ้ย
โอ้ยไอ้อ้า
ว้าย
กอทีทีไง
โอ้มึงเกินไปแล้วมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โหเฮีย
เฮ้ย ไฮไลท์ไฮไลท์เดี๋ยวต้องปืนข้างหน้ามีปืนจะเอามา
เฮ้ย
What What the fuck อุ้ยไปเฟียสแอบเฟียสแอบอย่าสู้มัน เฮ้ย
เนี่ยเฟียสแม่งยิงแต่กระเจียวไอ้สัตว์
<laughs> จิโร่มึงนี้ว่าไม่ใช่ละพวกมึงจับผิดกูละ
ยิงใส่กระเจียว
ไอ้เหี้ยกูเห็นเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เฟียสแม่งเล็งแต่กระเจียวไอ้สัตว์
อุบาทที่หาย
คือแบบกูไม่มีอะไรจะเลงแล้วยากกับผมก็เลงกระเจียวนี่แหละไอ้เหี้ย
เรียก อาการมึงออกอ่ะ อาการออกอ่ะพี่อาการมึงออกอ่ะ
โอ้ย
ทีสุดท้าย
โลด้วยโลด้วย
กูโดนอะไรวะ
โดนมันยิงโดนมันยิง
โดน ไอ้เจ็ดหก
โอ้ย
เฮ้ยออฟอยากเล่นออฟ JEDDOO อยากเล่นออฟ
กินว่าสะเก็ดระเบิดกระเด็นโดนกู
ได้สองตัว
บวกเด้เฟียสบวกเด้
เดี๋ยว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 สักสุดแป๊บจะกาดนะ
นี่นี่
เออไปลุย
ไอการ
ข้างหน้าคนหนึ่ง
การ
ห่วย
เออสวย
อะไร
มึงลองทำดิไอแบบที่มึงส่งมาแม่งเท่
อี เฮ้ย
กูเคยทำแล้ว
เฮีย แฮกเกอร์
แม่งเหมือนเอ็มล็อกเลยไอ้เหี้ยโน่ไอ้สัส
อย่างเท่อะ
แฮกเกอร์
<laughs>
บอก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูฟ้า
เหี้ยเหมือนเอ็มสัตว์อ่ะ
ใช่เหรอ
เฮียเมื่อกี้ปืนโคตรนิ่งอ่ะกูพูดเลย
แจ็คตานี้ขอฮาฮาเลยนะ
ได้
เออแบบอ้าวเฮียเจอทีมเดิม
เออว่ะ
อะไรวะ
ไอ้หน้าโจ๊กฝั่งนู้น
ไอ้หน้าโจ๊กกับไอ้บีอาร์
ไอ้ บี อาร์
เฟียสมึงแกล้งแกล้งเป็นตุ๊ดดิเฟียสแกล้งเป็นตุ๊ดดิฮา
แบบชาเจสันนะ
เออ น่าจะเรียกเรตติ้ง
เออได้เลย
เรียกตูดเข้ามา
รับบัตรบรกรับรอ
ภาษาเชี่ยเหรอ
อาบีแล้ว
โอ้ชอรัชบีชวนกันแล้วกันแล้ว
อ้า
Let's talk กับไฮบี้
ก็ให้
ไฮบี้ไฮบี้ ไฮบี้
ครับ
ไรบี
เออ เออ เออ
โอ้อะไรมากันอะไรกันอะไรจ้ะ
เรื่อยเรื่อยอับเด็ด บักเก็ตเรด
อ๋อเอ๊ะ
เอ๊ะ วะ
อะ
อาจารย์
เอ๊ะ
อนุ
こんにちは。
ฮาตาลี
รับตา
โอ้เขาสุดสุดสุดเจ๋ว
ฮาซึกสมเจียว
ฮะตุ๋มเจียว
จุ๊บเตี๋ยวพ่อเหรอ
เฮ้ยผู้ตุ๋มเจียว โอ้ แฟลต โอ้แฟลต
เออรู้แล้ว
แล้วเด้
เออเออไอเบ้ไอเบ้
โกบิโดได้อาริกาโตโกซามัส
โอ้มา กระโดดยี่ตาคาตี้เลย
ก็เห็นนะก็เห็นนะ
อันนั้นฉันน้อยอ่ะ
อืม
มันเข้าใจกู เข้าใจกูได้ไงวะ
อยู่ซ้ายกูไอ้สัตว์
โซโมโซโม
อ่าซาซา
โตคานาโม
โดมือตาเปล่าวะ
อาณาพม่าและเพื่อ คงคงบ้างเดียวกันใช่ไหม
อ่าเหรอ
อีโชโชชิชาชันเฉินชิชา
เป็นคนจีนนั่นแหละ Why you talk so much เออเออ
โคตรมาโคตรมา
เดี๋ยวสัตว์เดี๋ยวค่อยเล่นยัดแม่แม่งด่ากูแล้วเอาแม่งกันที่ไอ้เหี้ยไม่ไหว
เออ เออ
กูไม่ไหวแล้ว
กูก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่เฮียยิงไม่ได้เลยเดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยหัวกูไม่ลื่นเลยไอ้คำพวกเหี้ยเนี่ยไอ้สัส
เออ
ไม่รู้จะพูดเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
แบบ สักพักก็อาโนอาโนอยู่นั่นแหละที่อยู่คำเดียวไอ้เหี้ย
สโมก
เหี้ยแม่งด่ากูไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ของขึ้นว่ะกูของขึ้น เฮ้ย
เฮ้ย
พาเลตโอ้ยยัดแม่เกือบยิง
เฮ้ยโอ้โหถ้า
เอาไอ้เหี้ยเต็มเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ยิงกูทำไมไอ้เหี้ยปลาไอ้สัตว์
มาเก็ตมาเก็ตตัวท้ายเร็ว
ไอ้มิตรช่วยเพื่อนเร็ว สุดยอด
เฮ้ย
แวนตัวแวนตัว
ยิงนมยิงหัวนม
เงียบเลย
โทษว่ะ
โอ้โหหวยเลือดน้อย
ลงแหวนเหรอ
เออแวนแล้วตัวหนึ่ง
เออนี่ไงบอมเห็นไหมบอมบอม
สวยสุดท้ายอยู่แวน
เพื่อนรอไว้รอไว้รอไว้กันรอไว้กันจะได้
ไอ้มิดตัวหนึ่งขวามือเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Are you happy ไหม
เจ็ดหก เฮ้ยมิดมิด
เอาตายหาไปเหรอเจ้าพะเลตายหาไปแล้ว กูระเบิดโดนตัวเองไอ้สัตว์
แจ็คไปดูกัดไป
ได้ไง เพื่อนกูก็
<laughs> มันอยู่ ไม่แจ็คมันอยู่ตรงข้างนอก jungle หรือเปล่าแล้วมันก็มุด ไม่ตกใจ
ใส่ปะ สวย เฮ้ยล็อกทีทีล็อกทีทีหน่อยล็อกทีที
มีช็อตมีช็อตมีช็อต
สวย
เฮ้ย
ตัวตัวหนึ่งโลตัวท้ายโลตัวท้ายโล
บีชิว
เข้าบีดิเพื่อนเข้าบีได้แล้วอ่ะ
เอ้ยเอาโห เกือบแล้ว
แจ็คมึงดูมันไม่ออกอ่ะ
ทำลบ
ยอด แพนฟอร์แพนฟอร์นี่ไปแพนฟอร์คอนเน็กไป
แม่งเอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวโดนของคน
โอ้โ
อืม
ตัวสองตัวเลยก็สองตัวเลย
ห
สองตัวเลย
สามสองหนึ่ง
เหี้ยแม่งลบเก้าแปดโอ้แม่งตายสัส
มันออฟนะมีออฟตัวหนึ่งระวัง
ก็เข้าไม่ได้สักพักหนึ่ง
ตัวนี้เหรอเปียด
ไม่ก็ตัวเจโดยิงอ่ะเหี้ย
โอ้โห
โหเซอร์ไพรส์สัตว์อ่ะ
ออฟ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 คอนเน็กออฟคอนเน็ก
สแตร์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 
สแตร์ตายสแตร์ตาย
ออกไป
ซ้ายมือซ้ายมือป่ะจังเกิลซ้ายมือป่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ป่ะเออ
ตึ๊ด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 
นี่อาจจะโดนไม่น่าสั่งว่าไอ้เหี้ยสิบห้าเล่นได้เลยเป็นไงตายหาเรียบ
ก็เดี๋ยวเจโดมันก็เอาหมดใช่ไหมเปิดแฮกอีก อ่าหนึ่งตัว
นี่ไงหนึ่งแฮกไปที่หนึ่ง
แต่วะ
จะโดนทำทำ
เอาอีกตัวเอาอีกตัวนะฮะ
โอ้ ยยุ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 ย report แม่งไอ้สัตว์
<laughs> อีกฝั่งแม่งหัวร้อน <laughs> ไม่เลยมั้งอันเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs>